กดนี้เกมแล้ว กดไม่ติดหรอ มีอุ้ยไทย
ไปไป
ผีเหรอ สูง จะมาเล่นแบบ
ใหญ่ขึ้น
ผมเล่นแบบผี ว่าจะมีแต่ โอ้ย โอเคผมเลือกง่ายจบ มันได้สามคัน แบบ คนคุณภาพโอ้โห ไม่ได้กด อะไรเลย เกมนี้ชื่อว่าเดทพาร์คหรือว่าความตุย กดอินดี้ไปเถอะ ไม่โอเคกด สวน ขับ ไอ้เด็ดเด็ด เด็ดครับอันนี้แหละ หนีเฮ้ย นี่ทำไมต้องแบบนี้ ผมไอ้นี่เป็นออก ข้ามกัน เฮ้ย อะไรอะประวัติย่อ ทำไมต้องไปวัดไป กด อุ้ยสวนสนุกเดทพาร์ค ขอบคุณนะ ซื้อทำไมปฏิเสธดีกว่า อันนี้ไม่ได้สำคัญหรอก วัดย่อเฮ้ย อะไร โอ้ยตัวตลกจ้า อ๋อ รู้แล้วว่าไปที่ไหน มีไม้หล่น แต่มันคือสวนสนุก ลามแล้วอะ เอิม เดี๋ยวนะ ร่วง ข้าม ดำเนินต่อ เกือบหัวใจวาย
ไปรับนางนง
โอเค
ตอนแรกบอกว่า ทำเหมือนไอ้นงเลยเว้ยนงไม่อยากมา
เอาใหม่ใหม่ใหม่
นงไม่มา
เมื่อกี้
พอเสร็จฉันพิมพ์ไปบอกมันว่าถ้าไม่อยากมาก็ไม่เป็นไรว่าถ้ารถติด
เร็ว ก่อนที่ผีมันจะมา ครับ
ถ้าอยากมา สำหรับรถทัวร์ถ้าอยากมาก็จะไปรับ
โฆษณาหนังที่เราอยู่ อ๋อกดค้างเลย มันมีผีตัวตลกมา
เออ
ประวัติย่อ
กี่ผืนตกลง
โอ้ สงสัยเดี๋ยวไป เฮ้ย ไม่เอา ข้าม ผีตัวตลกมันจะมา
ของชีวิต 75 ผืน
15มันก็ไม่ได้ขายเยอะมาก ไม่กี่ผืน
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ save ก่อน เฮ้ย ประวัติย่อ แปลไทยมันประวัติ
อืม
ย่อ อ๋อตรงนี้
อืม
ฉันต้องมา โอ้ อยู่ใน เอาเบอร์กดข้ามจะดูฉากสักหน่อย เฮ้ย
เย็นแล้ว
อ๋อไม่ต้อง จำขี้เกียจจำ ผมลองเดาเองนะ ผมไปเซฟก่อนได้ไหมว่าผม ไอ้นี่ดีไหมไอ้นี่ก่อน
โอเค
มันก็เห็นคนเนาะ
โอเค
เข้า
อืม
ผู้บริหารงานเหรอ
คนเยอะ
เนี่ย
มันน้ำมันเยอะด้วย
อืม
โฆษณาเยอะจัง
นั่นแหละ อยู่
ไม่ขึ้น
เนี่ยไม่ใช่ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรลูกตกใจอ่ะ
เจอผี
เจ้าผี
ไปหรือยัง
เอากระเป๋าไปไหนไปบ้างนะ ตามมารับเอากระเป๋าไปไหนไป
ลืม ไม่เอาไปเลย
อันนี้กับอันนี้
เออห้ามลืมเด็ดขาด
เฮ้ยไอ้กระพริบ ลัดมาเฮ้ย ลัดมาลัดมาลัดมา
เออเดี๋ยวอย่าลืมดูสี
แล้วมันมีเสียง ห้องน้ำ
ไปใช้ซื้อมาใหม่
กำลังมองอยู่ว่ามันคืออะไร
เนี่ยเวลาจุดเนี้ยแล้ว ไม้มือ
ไม่น่าลงเลย ขาว
เฮ้ยหัวใจ เต้นแรงจัด
อยู่
โอ้ ไปเร็ว
กำลังโอเอซี ไม่ไหว
เสียงมันดังไง หัวใจเกือบวาย
ก็ไม่ได้อดนอนเนาะ
ไปช้อปปิ้ง
มันนอนเยอะไป
วุ่นร้อนอยู่ เมนูหลัก เหลือ5ชีวิต เหรียญเริ่มรวยแล้ว เดทพาส แอบก่อนไหม โล่งไป <sighs> ไฟกระพริบมันจะมาหรือเปล่า ผมไม่ไหวแล้วผมกลัวไม่ไหวแล้วผมขอปิดคลิปเลยแล้วกัน